เด็กก็ทำได้
วันนี้ผมจะ พา เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านมาดูการล้าง พัดลมนะครับ แบบสบาย
แล้วเกี่ยวอหย่าง
เออ
เอ้าอหย่างวะ
โดยที่ที่เราไม่ต้องลงมือเอง
โอ้ยใช้แต่เล็กน้อย
อืม เอาล้างไปล้างไป
ไม่แปลงไม่ไหวแต่ไม่แปลง
เอ้ยเอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ชมสวนไปด้วย สวนผักน้อยๆเล็กๆน้อยๆ เอาให้มันร้อนๆนะฮัมเด้อ
อืมเส้นเดียว
กะว่าจัก ชั่วโมงจั่งสิล้างแล้ว
ไม่รู้
โอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆซะ ล้างพัดลมแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องเปียกน้ำ
อืมอืมอืมไม่รู้
<laughs>
อืม อ๋อเงียบเนาะ
จะเสร็จกี่โมงครับ ช่างครับ
น่าจะประมาณหนึ่งทุ่ม
เอาถึงหนึ่งหนึ่งทุ่มเลยเหรอ
เยอะ
โอ้โห อะไรจะป่านนั้น
อื้อหือดัง
พาชมสวนผักเล็กๆน้อยๆ มะละกอมะละกอ เขียวสวยมาก อ่าเป็นเริ่มออกลูกออกผลแล้วครับ เดี๋ยวเราไป อืม เดี๋ยวไว้ว่าเนี่ย อืมอืม นี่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  เป็นลูกแล้ว อ้าวสิแล้วตอนใด แล้วเราประกอบเพื่อเบิ่งเนี่ยเด้อ
ข้างในก็บ่ได้สักปี
ประกอบเพื่อผู้สาวซ้ำน้อยเบิ่งนำ ถ้าผู้สาวซ้ำน้อยจะเห็น อ่าเน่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 
ระวังโทรศัพท์เปะเด้อ กำลังล้าง
โอ้เราก็เพาะต่อเลยครับเนี่ย โรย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 ไป อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ
น้ำมันคือบ่แห้ง
เมล็ดพันธุ์ที่สุกแล้ว แล้วก็มาโปรยต่อโปรยต่อตรงนี้ มันก็จะขึ้นเพิ่ม
เอาพี่ข้างเต็ง
มันเป็นยังไง
ฝืด
มันฝืดเหรอ เอาน้ำมันพืชใส่ไหมล่ะหนู อะ <laughs> เอาน้ำมันพืชมาใส่ไป
เอา น่าคือเต็ง
อยากให้มันลื่นเหรอ
เนี่ยข้างในมันคัดบ่ได้หาวิธีตั้งหลายแล้ว แปรงสีฟันทีเอ้า
เอา
เอ้าแปรงสีฟันไปตายอยู่
ทำไมเราไม่พูดกลาง
เว้าบ่เป็น
ก็เว้ากลางสิเขาจะฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
เว้ากลางบ่เป็น
โอ้ย
บ่เป็นละบ่เหลือ ขี้คร้านเว้า
ก็แค่ขยับไปอีกน้อยนึงมันก็เป็นกลางแล้วน่ะให้มันอยู่กลางๆ ไปไปประกอบไป
ยังบ่ได้
เอาไปเช็ดไป
ยังบ่ได้ โอเคน้ำแห้งแล้ว